สวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้พามาลุยสวนก่อน ไม่ได้พามาลุย <laughs> พี่ชื่นจะมาเก็บพริก พริกขี้หนูหอมเยอะมากเลย แล้วดูนี่มะนาวเสียดายพี่ชื่นไม่ได้ไปขายของ มะนาวก็เยอะต้นเนี้ยนะเนี่ย ดูเนี่ยแล้วมะนาวต้นนี้เป็นอะไรที่หอมมาก หอม แต่มันมันก็มันก็ดกนะแต่มันจะดกไม่มากเท่าไหร่แต่แต่เยอะอะ ถ้าถ้ากินแบบเหลือกินนะเหลือกินได้ขายอีกอะค่ะเนี่ย ดูดูดูเนี่ย มันเป็นพันธุ์โบราณก็น้ำจะหอมมากเลยค่ะเนี่ย แล้วดูดูพี่ขี้หนูหอมพี่ชื่นเนี่ย อันนี้ขึ้นเองนะคะเนี่ยแล้วพี่ชื่นมาเก็บ เอาถุงมาใส่เลย เก็บเอาแต่เม็ดแดงๆไป เอาก็ไม่ได้ทำอะไรกินก็ไปใส่ตู้เย็นไว้เอาไว้เผื่อตำพริกกะปิ ตอนนี้พี่ชื่นไม่ได้ไปขายของใช่ไหมแล้วมันก็ของมันก็จะจะแน่นสวนอย่างนี้นะคะเนี่ย ดูเนี่ยอันนี้ก็เขาขึ้นเองนะคะดูเนี่ย เดี๋ยวชื่นให้ดูนะคะเนี่ย นี่ค่ะ แล้วพี่ชื่นจะพามาดูมันรกนะคะเนี่ยที่ว่าพี่ชื่นจะจะจ้างเขามาทำแล้วเขาไม่มาแล้ว ตรงที่เข้าใจว่างูเห่ามันจะต้องเลื้อยผ่านมั่งอะไรผ่านเนี่ยมันรกขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย รกมากเลยนะคะเนี่ยพี่ชื่นให้ดูเนี่ยดูความรก คือเราเราเราไม่มีแรงทำแล้วตอนเนี้ย แล้วดู <laughs> พอเดินมามาดู ลืมไอ้พริกขี้หนูต้นนี้ลืมอีก เนี่ยลืม ต้นใหญ่มากเลยนะเนี่ยต้นเนี้ย ถ้าเก็บขายก็ดีอย่างน้อยก็ได้ยี่สิบบาทนะต้นเนี้ย ยี่สิบบาทเราจะมันก็มีในสวนนี้มันจะมีพริกอย่างนี้ทั้งนั้นเลยใช่ไหม ยี่สิบบาทห้าต้นก็ได้ร้อยหนึ่งแล้วอะถ้าต้นละยี่สิบบาทเนี่ยกอละยี่สิบบาทใช่ไหม เนี่ย พี่ชื่นจะให้ดูว่าบ้านพี่ชื่นมันรกเนี่ยนะ เดี๋ยววันนี้พี่ชื่นตัดสินใจได้เดี๋ยวพี่ชื่นจะฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเนี่ย จะฉีดให้หมดเลยพอฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วมันก็จะจะเหลืองจะเหี่ยวแล้วนี่พอเราดึงรากมันมามันก็จะถอนรากถอนโคนเลย ตอนนี้เราก็เราก็ยอมมันไปยาฆ่าหญ้าใช่ไหม คือมันมันไม่มีต้นไม้อะไรแล้วนะแต่ว่าเรา เราจะมาไอ เราจะมา ถกเรื่องงูแล้วตอนเนี้ย อ่า ให้ดูพริกเดี๋ยวพี่ชื่นจะจะเก็บพริกก่อน แต่ฉีดยาฆ่าหญ้ามันมันก็มันก็ไม่ตายหรอกเพราะเราไม่ได้ฉีดตรงนี้นะเราก็ฉีดตรงจุดที่รกจริงๆอีอันที่มันมีนิดหน่อยๆเราก็สางเอา เราก็เอาเคียวเอาเครื่องตัดหญ้าอะไรมาสางเอานี่ค่ะดูพี่ชื่นให้ดูนะดูพริก พริกมีแต่แนวแบบ เม็ดแบบเผ็ดทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโอ้โหลูกโดดเนาะส้มตำ ค่ะพี่ชื่นถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนนะว่าพี่ชื่นนะวันนี้พี่ชื่นจะลุยงานอีกวันหนึ่งนะเนี่ย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยมากมาย แต่ยังว่าชีวิตชาวสวนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นถ่ายให้ดูเนาะค่ะ เดี๋ยวพี่ชื่นรายงานว่าพี่ชื่นฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเป็นยังไงค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ